เอาละค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันหรือยังคะนะคะ
ครับ
ก็ถ้ายังเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย่นะคะ
ใช
ในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ อ่ะในช่วงนี้อาจารย์รันคะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะมีอะไรมาวันนี้ถืออะไรมา
ครับ อา เขาเรียกองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ
องค์พ่อจตุคามรามเทพ
อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเหนือดวงวัดพุทธไทยสวรรค์หรือว่าเหรียญยกฐานะนั่นเองนะครับ
เหรียญเหนือดวง ค่ะ ค่ะ
คุณลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะมีเหรียญเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับด้านบนสุดสองฝั่งก็จะเป็นรูปราหูนะครับตรงกลางก็จะเป็นยันนะทรหดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีรูปองค์พ่อนั่งอยู่ตรงกลางนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ประธานพรมั้งเนี่ยยกมือข้างหนึ่งนะครับด้านล่างก็จะมีราหูอีกสองข้างนะครับแล้วเขียนไว้จตุคามรามเทพนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ด้านหลังนะครับความหมายแบบดีมากนะครับความหมายดีมากเขาเขียนไว้ในเหรียญบอกว่าโชคลาภมีมา การค้าก้าวหน้า ค้าขายร่ำรวยนะครับ เหนือดวงพ่อให้พรลูกอ่า แล้วก็ต่อด้วยมียศเพิ่มยศมีทุกข์พ้นทุกข์นะครับ
ค่ะ
มีสุขไร้โรคา นะ
อืม
สมปรารถนาทุกประการ
เป็น เป็นตัวอักษรข้างใน
เป็นตัวอักษรภาษาไทยเลยนะครับไล่ตั้งแต่ด้านข้างเนี่ยเลาะเข้าไปเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ภาษาไทยข้างใน
โอ้ความหมายดีมากตรงกลางก็จะเป็นรูปพระปรางนะครับรูปพระปรางที่วัดอะนะครับอ่าเพราะว่าวัดพุทธไทยเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะ
อ๋อเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ตั้งแต่ต้นอ่าตั้งแต่เผลอๆจะก่อนก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำไป นะครับสำนักพุทธไทยสวรรค์เนี่ยสมัยก่อนเป็นสำนักฝึกดาบ
โอ้ สวยงามมากเลยนะเนี่ยอาจารย์
นะ ในที่เราดูหนังสมเด็จพระนเรศวรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาจะพูดถึงสำนักพุทธไทยสวรรค์
อ๋อ
เป็นหลักนะครับเป็นสำนักเล่าเรียนทั้งเอ่อเรียนหนังสือทั้งเรียนต่อสู้นะครับเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยเราทำการรบพุ่งกันบ่อยรบลา
ค่ะ
นะแย่งชิงดินแดนชิงนู่นชิงนี่กันขยายอาณาจักรกันนะครับ ก็เลยทำให้สำนักนี้เป็นหนึ่งในสำนักตักกศิลา
อืม โอ้โฮ
นั่นเองนะครับ นี่สวยงาม
งามมาก ๆ เลยอาจารย์
ใช่แล้วด้านในนะครับก็จะมี รูปจำลองขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเข้าไปไหว้ได้เลยเขาจะอ่าข้างนี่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 จะมีธูปมีอะไรให้เสร็จสรรพเลยนะครับธูปสีดำธูปอะไรไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย
ข้างในเนี่ยเหรอนี่ๆ ๆ ๆ ๆใช่ไหม? อืมๆๆ
เตรียมแค่เงินหยอดตู้บริจาคเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เล็กน้อยตามศรัทธา
ตามศรัทธาห้าบาทสิบบาทได้หมดนะครับทางวัดไม่ได้ไม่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 ได้ว่าอะไร
อืม ได้หมด ค่ะ
ขอให้มีจิตศรัทธานะครับ เหรียญเหนือดวงนะครับเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อโชติจัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกในการสมโภชพระอารามหลวงนะครับเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระ
อืม
ภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาวัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นเป็นพระอารามหลวงนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ และใช้ชื่อว่าเหรียญเหนือดวงนะครับ
เหรียญเหนือดวง
เหรียญเหนือดวงนะครับทำพิธีครั้งแรกโดยหลวงพ่ออติโชคนะครับได้อัญเชิญบารมีองค์พ่อจตุคามรามเทพและอธิษฐานจิตณวิหาร ขององค์พ่อจตุคามรามเทพวัดพุทธไทยนะครับเมื่อวันที่ สิบห้าสิงหาคมนะครับพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับหลังจากนั้น ครั้งที่สองได้นำเข้า พิธีพุทธาภิเษกณวัดพุทธไทยสวรรค์เมื่อวันที่ยี่สิบ
อืม
สิงหาปลุกเสกสองวาระนะนะครับพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับโดยมีพระเถราจารย์อธิษฐาน จิตปลุกเสก สิบหก รูปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายกรุงเทพนนทบุรีแล้วก็สายอยุธยาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
สิบหก รูปนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง พระพรหมสุธีวัดสระเกตนะครับ สอง พระเทพวรเวทีหลวงพ่อวินนะครับวัดบรมวงศ์อิสลามนะครับ อะไรเนี่ย
ค่ะ
อิสวรารามนะครับประธานโทษจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ หลวงพ่อแววนะครับวัดพนัญเชิง แล้วมีหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ
ค่ะ โอ้
สายอยุธยาหมดเลยหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วโอ้นี่อยู่กันครบเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับหลวงพ่อทิมวัดพระขาวหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มเนี่ยเขาจะเป็น generation เดียวกันอ่าเหมือนสมัยก่อนมีกักการกันกงใช่ไหมมีจ่าจงคงอีอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลวงพ่อคูณโอ้ยอีกหลายหลายรูปนะครับแล้วเนี่ย
อา ค่ะ
generation ปีสามกว่าประมาณสามกว่าสี่กว่าเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยหลวงพ่อเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพระครูสุนทรนะครับจากวัดราชสิทธารามกรุงเทพนะครับแล้วยังมีปู่เหรียญวัดบางละหงอ่าหลวงพ่อเฉลิมวัดพญาตนะครับอันนี้เป็นหลานของหลวงพ่อกัน นะครับหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับหลวงพ่อเสงี่ยมวัดใหม่กบเจ้านะครับและยังมีหลวงพ่ออุดมนะครับและสุดท้ายเลยหลวงพ่ออดิโชคนะครับ
ค่ะ
วัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเอง จำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับแบ่งแยกเป็นเนื้อทองคำนะครับปฐมฤกษ์สร้างสิบหกเหรียญนะมีโค้ดกำกับนะครับสองโค้ดด้านหลังเหรียญนะบริเวณซ้ายขวาองค์พระปรางนะครับแล้วก็ ยังมีเนื้อทองคำนะครับสร้างอีกหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะทองคำธรรมดานะครับสร้างหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญ
ค่ะ
ต่อโค้ดอักษรทอนะครับบริเวณด้านซ้ายขององค์พระปรางเนื้อเงินปฐมฤกษ์สิบหกเหรียญ นะครับต่อโค้ดงองูสองโค้ดด้านหลังนะครับแยกซ้ายขวาองค์พระปรางนะครับแล้วก็ยังมีเงินยวง สองร้อยห้าสิบเหรียญ
ค่ะ
นะอันนี้ต่อโค้ด พระบรมธาตุสองโค้ดนะครับด้านหลังเหรียญบริเวณซ้ายองค์พระปรางนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อเงินธรรมดานะครับสร้าง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับต่อ
อืม
ต่อโค้ดงองูด้านหลังเหมือนกันนะครับบริเวณขวาขององค์พระปรางเนี่ยโค้ดเนี่ยเขาจะแยกคนละตำแหน่งตำแหน่งเลยว่าเนื้อไหนเป็นเนื้อไหนนะครับนะ ส่วนเนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะโลหะ มี master พิเศษ masterpiece นะครับแจกกรรมการสร้างแค่ยี่สิบหกเหรียญต่อโค้ดนะนะครับสองโค้ด
น้อยจัง
นะต่อโค้ดนะสองโค้ดบริเวณด้านซ้ายด้านขวาขององค์ราหูใต้พระปรางนะครับ นวะ masterpiece นะครับอีกจำนวนการสร้าง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับอันนี้ต่อโค้ดนะ
ค่ะ
บริเวณข้างแขน ข้างแขนขวาของราหูใต้องค์พระปรางนะครับเนื้อปอกลูกปืนนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบเหรียญ
อืม
ทองแดงกระไหลทองนะครับสร้างจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ทองแดงปฐมฤกษ์สิบหกเหรียญ นะครับแต่แต่ละเนื้อเนี่ยไอ้ที่เป็นเนื้อพิเศษแล้วมีน้อยๆเนี่ยโค้ดเขาบังคับตายตัวเลยว่าต้องอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้เนื้อทองทองแดงเถื่อนนะครับหลังเรียบ มีแค่สิบสองเหรียญนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทองแดงเถื่อนหลังเต็ม สี่สิบแปดเหรียญ นะครับ
อืม สี่สิบแปด เหรียญ
ใช่แล้วก็มีเนื้อทองแดงธรรมดาสร้าง สองหมื่น
ค่ะ
ห้าพัน เหรียญ
โอ้โฮ
นะครับจำนวนเยอะพอสมควรแต่ถ้าจำนวนเยอะๆอย่างนี้แล้วขึ้นมาหมื่นได้นี่เก่งแล้วไม่ธรรมดา นะครับไม่ธรรมดาแล้วก็สุดท้ายเลยมีเนื้อตะกั่วจำนวนสร้างแค่ หกพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ทองแดงเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ด
อ้อ
อ่าไม่มีโค้ดก็ราคาจะถูกลงครึ่งหนึ่งอ่า มีโค้ดหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยไม่มีโค้ดอาจจะเหลือ ห้าพัน นะครับ
อ๋อ ถูกลงถึงครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ใช่นะครับ
อืม
ของเทียมทำเลียนแบบมีเยอะนะครับแต่ไม่เหมือน
ค่ะ อืม
นะ
แต่สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่เหมือนเพื่อนๆสังเกตดูดิว่าการแกะแม่พิมพ์เนี่ย การขึ้นบล็อกขึ้นอะไรของเขาจะเป็นศิลปะนูนสูง ยกสูงเลยนะครับองค์พ่อจตุคามเนี่ย
อืม
นูนสูงขึ้นมาแบบมากเป็นพิเศษนะครับเสร็จแล้วพื้นเหรียญเนี่ยเขาจะขัดเงา นะพื้นเหรียญก็จะมีการทักเงานะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส พื้นใสเป็นกระจกนะครับแล้วก็ปรากฏเส้นรัศมีเล็กๆเหมือนยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ นะเห็นไหมครับเนี่ยรัศมีสาดกระจายเลยพวกนี้
ค่ะ
พื้นถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับใสเป็นกระจกเลย นะเราจะมองเห็นแต่เสี้ยนอย่างเงี้ยเท่านั้นนะครับเนี่ยมองเห็นแต่เสี้ยน เสี้ยนเสี้ยนทั่วเหรียญเลยนะครับ จำไว้นะครับ หยิบเหรียญมาส่องครั้งแรกเลยดูก่อนว่าพื้นขัดเงาไหม นะขัดเงาใสบ้องเป็นกระจกอย่างเงี้ยแล้วค่อยส่องดูนะครับ หลักการดูนะครับดูความลึกเป็นหลักนะครับดูความลึกดูความคมเป็นเริ่มตั้งแต่ฐานเลยอะนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาเราตะแคงข้างดูเนี่ย มันจะนูนสูงมากนะครับนูนยกสูงเห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยความคมชัดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง
อื้อฮือ
เห็นไหมครับ บัว
เงาวับเลย
อ่าบัวเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นซ้อน เนี่ยบัวจะมีเส้นซ้อนเป็นกลีบเด้งๆเลยนะครับนี่ ราหูนะครับถัดขึ้นมาแล้วก็จะมีเกล็ดพญานาค ที่องค์พ่อนั่งประทับอยู่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นความคมไหมนี่คม คมทุกสัดส่วนนะครับ <coughs> คมมากๆ บริเวณด้านล่างนะครับไล่มาแต่ข้างล่างเลยนะด้านล่างนะครับก็จะมีลวดลายเห็นไหมครับ นี่ที่อาสนะที่หลวงองค์พ่อนั่งอยู่นะครับก็จะมีลวดลายคมชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ขานะครับนิ้วเป็นนิ้วนี่เห็นไหม นิ้วชัดเจนนะครับนิ้วชัดเจนนี่ ขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ขาใหญ่มือใหญ่นะครับมือค่อนข้างใหญ่ นี่มือใหญ่นิ้วอวบอูมนะครับแขนใหญ่ล่ำนะครับนี่
อืม
เห็นไหมครับแขนใหญ่ล่ำเสร็จแล้วเนี่ย ความพิเศษนั่นก็คือจุดสังเกตนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีขีดบริเวณแขนเห็นไหมครับ แขนจะมีขีดเล็กๆวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปหลายๆเส้นนะครับนี่ ไล่ขึ้นมาจะมีขนแมวเล็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่บนจรดล่างเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนความคมชัดหมดนะครับ บริเวณขานะครับขาก็จะมีลายเส้นเช่นเดียวกันเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจะมีขีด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 เนี่ย อ่า นะครับ ใบหน้าคมชัดเจนนะครับบริเวณรัศมีนะครับรัศมีของรอบๆองค์พ่อเนี่ยจะเป็นแอ่งลึกลงไปจะเป็นแอ่งกระทะนะครับแต่โดนขัดชักเงาเห็นไหมใสบ้องเลย ใสเป็นกระจกเลยนะครับ ใสมากแล้วก็ ลึกนะครับเนี่ยลึกมากแล้วก็จะมีรัศมีเห็นไหมครับจะมีรัศมีสาดกระจายไปทั่วเลยนะขัดแบบชักเงาแบบใสบ้องเลย นะครับใสแจ๋วแหวว
ค่ะ
นะ หน้าตานะครับหน้าตาก็ต้องมีความคมชัดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ คมชัดนะครับตาเป็นเม็ดจมูกโด่งริมฝีปากหนานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคมหมดเลย นะ นิ้วนะครับนิ้วมือด้านบนนะครับเห็นไหมครับเวลาเราตะแคงดูเนี่ย มือเขาเนี่ย จะสอดเข้าไปด้านในเลยนะครับเล็บจะมาบรรจบบริเวณนี้นะครับมองมองมุมนี้มองไม่เห็นนะแต่ถ้าตะแคงดูนะครับเราจะเห็นเป็นนิ้วอยู่ด้านบนชัดเจนเนี่ย นิ้วจะล้นไปบนสันมือนะครับเนี่ย ไปบรรจบพญานาคเลย นะครับ
ค่ะ
รอยจานนะครับรอยจานต้องจำลายมือให้แม่นๆนะครับ ต้องซื้อของแท้มาดูสำหรับเหรียญที่มีจานเนี่ยดูการตวัดดูการลงเหล็กนะครับ นี่ก็เหมือนลายเซ็นนะ
อืม
จำลายเซ็น มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับรัศมีนะครับเนี่ยไม่เว้นทุกซอกทุกซอย นะทุกซอกทุกซอยก็จะมีรัศมีวิ่งแผ่กระจายหมดนะครับ รอบๆราหูรอบๆเหรียญมีเต็มไปหมดเลยนะครับพญานาคอันสุดท้ายนะครับนี่
ค่ะ
โอ้โหแกะบล็อกได้สวยมาก
อืม
เนี่ยรายละเอียดเนี่ยด้านบนมีรายละเอียดหมดเลย นะครับรายละเอียดพวกนี้เนี่ยเท่าที่เห็นของเก๊นะครับมันจะเบลอ เนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่คมแบบนี้เนาะอาจารย์ใช่ไหมคะ?
อ่ามันไม่มันไม่มันไม่คมแบบนี้นะครับเนี่ยมันไม่เป็นแท่งมันไม่เป็นแท่งแบบนี้มันไม่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแบบนี้และที่สำคัญนะครับพวกรัศมีพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเสี้ยน
อ๋อ ค่ะ
มีไม่ค่อยมีให้เห็น
อืม ๆ
อ่าอันนี้อันนี้จะเห็นทั่วเหรียญเลยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะเห็นประกายเสี้ยนเนี่ย วิ่งเป็นแพเลย นะครับวิ่งสาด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 เยอะไปหมดนะครับเป็นล้านล้านเส้นนะครับ เนี่ยปู่ทิมก็เป็นแบบเดียวกันนะครับปู่ทิมก็จะมีเสี้ยนแบบเนี้ยพวกเสมาพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวยันนะครับตัวยัน ยันนี่รู้สึกว่าเหมือนจะเดินจะใช้เครื่องเดินละจะเดินเพจเดินอะไร
เป็นระเบียบ ใช่ไหมอาจารย์เป็นระเบียบ
อ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบนบนบนสุดของตัวยันเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆๆๆๆเหมือนผิวมะระเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยจะเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆๆๆๆๆๆแบบนี้เลยนะครับของเก๊ไม่ค่อยติดนะครับเนี่ยของเก๊ก็จะติดเป็นแค่ตัวอักษรแต่ว่ารายละเอียดเล็กน้อยพวกเนี้ยพวกผิวมะระที่เคลือบด้านบนอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะ ที่คดเคี้ยวไปเป็นตัวยันมันจะไม่เป็นผด จำไว้นะครับเนี่ยมันจะเป็นผดเล็กๆๆๆๆบริเวณด้านบนสุดของยัน นะครับนี่ยันนี้ก็มีเหมือนกันณทรหดเนี่ยนะครับ มันจะมีผดอยู่ด้านบน
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ดูเสี้ยนดูอะไรเสร็จเรียบร้อยดูความคมชัดนะครับดูบัวดิ บัวเนี่ย เนี่ยเหมือนภาพวาดไหมเหมือนภาพสเก็ตไหมนะครับจะมีเสี้ยนซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ยอ่อนชดช้อยนะครับการแกะบล็อกเนี่ยไม่ธรรมดาสกุลช่างเนี่ยโอ้โหเหลือเหลือกินเหลือใช้จริงๆนะครับสกุลช่างนี่เก่งมาก
ค่ะอาจารย์ อืม
น่าโรงงานนี่เก่งมากละเอียดละเอียดยิบเลยเนี่ยดูดิ
ละเอียดเนาะ
ตั้งใจมากอ่ะเนี่ยพวกขีดพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับบริเวณบัวอย่างเงี้ย เนี่ยเส้นซ้อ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 นกันอยู่บริเวณบัวนะครับเนี่ย
ค่ะ
ด้านหลังนะครับด้านหลังนะมาเริ่มที่สันขอบเหรียญก่อนเราจะสังเกตเห็นว่าขอบนอกเนี่ยจะมีขีดเห็นไหม จะมีขีด ขีดอยู่รอบเลย อันนี้ขอบนอกเหรียญ อ่า
อืม
ด้านข้างจะเป็นขีดขวาง เนี่ยจะเป็นขีดขวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านล่างก็จะเป็นขีดขวางเช่นเดียวกันแต่จะมีลายเส้นเนี่ย มีลายเส้นวิ่งตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลย
ค่ะ
เป็นเป็นเส้นยาวๆเห็นไหม อ่าเป็นเส้นยาวๆเลยฟืบไล่มา เนี่ย อ่ะพอมาถึงนี้ก็จะมีซี่แล้วเห็นไหม อันนี้คือขอบข้างนะครับขอบข้าง ต้องคมแบบนี้นะ นะต้องคมแบบนี้นะครับเบอร์ตื้นไม่ได้นะครับ คมเหมือนใบมีดโกนอ่าหนุมานประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ด้านบนสุดก็จะมีนะอันนี้มันสะท้อนนิดนึง นะครับทีนี้มาดูความคมชัดของด้านหลังนะพระปรางนะครับเห็นไหม
อืม
พระปรางเนี่ยคมชัดลึกบริเวณร่องนะครับ
ค่ะ
ช่องหน้าต่าง ช่องหน้าต่างทุกช่องนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆจะมีเสี้ยนทุกหน้าต่างเลย เนี่ยจะมีเสี้ยนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
มีทุก แทบจะทุกเส้นเลยเนาะอาจารย์นะ
อ่าแทบจะแทบแทบแทบมีมีมีทุกหน้าต่างเลย
อา ค่ะอาจารย์
นะครับที่เป็นช่องว่างนะครับต่อให้พระสึกยังไงนะครับพื้นก็จะไม่สึก พื้นจะสึกเป็นเป็นสิ่งสุดท้ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดูก็คือเสี้ยนตามพื้น นะครับดูก่อนเสี้ยนตามพื้นมีไหมมีไหมถ้ามีอย่างเงี้ยโอกาสแท้มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับบริเวณพระปราง เห็นไหมพระปรางโอ้คมมากคมชัดลึกนะครับทุกรายละเอียดเด้งหมดเป็นศิลปะนูนสูงนะครับยกนูนสูงนะเพราะฉะนั้นแล้ว รายละเอียดเนี่ยมาทุกเม็ด พื้นเห็นไหม รัศมีโอ้สาดกระจายเลยราหูเนี่ยเหมือนมีชีวิตเลยดูดิ คุณออยดูเหมือนราหูกำลังมองเราอยู่ไหม
อืม ใช่ มีแบบแววเหมือนเป็นแบบ
ใช่
เนาะอาจารย์จริง ๆ นะ
บูชาพ่อแล้วรวยนะอย่างเงี้ยเหมือนท่านกำลังบอกเราอยู่นะครับ
ค่ะ ๆ
สมปรารถนาทุกประการ
สาธุ ๆ ๆ
เหรียญทองแดงนะครับทองแดงฟอนต์โค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นโค้ดดอเด็ก โค้ดมีหลายตัวแต่ถ้าตอกทองแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอเด็กนะครับ จะตอกบริเวณนี้เสมอ ดูธรรมชาติทีนี้มาดูจุดจ่ายตังค์
ค่ะอาจารย์
จุดจ่ายตังค์จะอยู่ข้างเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยบางทีเราจับมาแบบนี้ใช่ไหมฟึบถ้าจะดูตัวตัดเนี่ย ตะแคงซ้าย กลับมาตะแคงซ้ายฟึบนะครับบริเวณเนี่ยจะมีตัวตัดหยาบๆอยู่เดี๋ยวขอขอภาพหน่อยขอภาพสตูนิดนึง
เออ อันนี้แกะไม่ได้เหรอคะอาจารย์
อันนี้แกะไม่ได้ขายก็ไปอย่างนี้ดิตอนถ่ายรูปส่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งอยู่
<chuckles>
ภาพตัวตัดนะครับ อ่า มีไหม
อืม
ที่วงกลมไว้อ่ะอ่า
เดี๋ยวลองดูนะ
มีไหมเอ่ย
เป็นตัวตัด ส่วนมากตัวตัดนี่จะเป็นตัวจุดจ่ายเสมอเลยนะคะอาจารย์
อืม ตัวตัดนี้ตัวตัดนี้เป็นจุดจ่ายตังนะครับเป็นจุดจ่ายตังเสมอเลยนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะครับอืม
ค่ะ อืม อืม
นี่ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
มีไหมคะ?
มองเห็นไหมเนี่ย
อา
จะเป็นฟันเฟืองอยู่ด้านบนนะครับ
ค่ะ
ฟันเฟืองอยู่ด้านบนแล้วล่องช่องไฟอย่างเงี้ยช่องไฟเขาจะหยาบๆนิดนึงนะครับช่องไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลย
อืม ค่ะ
ไม่เห็นซะมั้งเนี่ย
อืม มองผ่านโทรศัพท์อีกทีหนึ่งค่อนข้างจะยาก
<laughs> มองผ่านโทรศัพท์อีกทีนึงค่อนข้างลำบากนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะภาพนิ่งส่งไปให้คุณบอลแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวลองให้พี่ทีมงาน
สักครู่สักครู่นะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
รอแป๊บหนึ่ง
อืม
อ้าวโฟกัสหาย
ดันดูยากนี่แหละ ตรงจุดจ่ายตังค์เสียด้วยสิ
ใช่
อืม
ปึ๊บนี่
แต่เนื้อนี่แบบโอ้โฮ
อืม
มันวับเลยนะคะอาจารย์
โอ้ยมันดีครับเพราะว่าเขาได้รับการขัดตัวก็ขัดพื้นก็ขัดนะครับสวย
โอ้โฮ
สวยนะครับรายละเอียดเนี่ยคมชัดลึกทึกอนูอันนี้ขนาดในพลาสติกนะพลาสติกยังทะลุทะลวงยังมีความคมชัดระดับ เอช ดี เลย
ค่ะ
นะครับแสดงว่าการศิลปะการแกะบล็อกเนี่ยไม่ธรรมดา
อื
นะครับดูสิ
ม
เนี่ยอันนี้คือด้านบนนะ
คมเนาะ
อ่าคมนะครับคมทุกสัดทุกส่วนนะครับ
คมกริบเลย ค่ะ อืม อาจารย์พยายามมาก
นี่ตัวตัดตัวพยายามพยายามเหลือเกินนะ
<laughs> พยายาม อยากให้เพื่อน ๆ ได้เห็นนะคะพยายามมากๆค่ะ
เออเราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ
ก็แต่ว่าอันเนี้ยมองผ่านโทรทัศน์ เอ๊ยโทรศัพท์อีกทีหนึ่งก็จะ
อืม
โอ้โฮ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัดด้านบนจะเป็นตัวตัดหยาบๆแบบเนี้ยจะเหมือนกันเลย
อา ค่ะ
นะจะตัดหยาบๆนิดนึง
อาจารย์เอาภาพเล็กลงนิดหนึ่งดีไหมคะ หรือว่านี่มันจะขยายไปนิดหนึ่ง
มันมันเล็กได้แค่นี้
อ๋อ ไม่เป็นไร ๆ
อืมเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยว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 จะแกะดู จริงๆมันมีเหรียญที่ผมแกะแล้วนะมันเป็นเหรียญเงิน อ่าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับพอดีขายไปแสนกว่าบาท นะเหรียญมันก็เลยไม่อยู่นะครับเหรียญนี้เพิ่งซื้อมาล่าสุดก็ไปอีกแล้ว
อืม
เป็นที่ต้องการกำลังเป็นที่ต้องการนะครับเหรียญรุ่นนี้อ่ะเอาละถ้าไม่เข้าใจลองส่งรูปถ่ายมาดูก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมดูให้ได้
อ๋อ ได้นะคะ
นะพิจารณาจากรูปไม่ว่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเนื้ออะไรเนี่ยยินดีรับเช่าหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ส่งมาเพื่อความสบายใจนะคะดีกว่าว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
อาจจะไม่ใช่นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเนี่ย
อืม
ก็จะป้องกันความผิดหวังก็แล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ การเสียเวลาเอางี้ดีกว่า
ใช่
นะคะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ถ้ายังไงแล้ว
มา
เบรกสุดท้ายของรายการเปิดสายพูดคุยกับอาจารย์รันมรดกไทยนะคะ
อืม
ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์สอง
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
นะคะ ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ เป็นคำถามนะ เดี๋ยวออยจะค่อยๆอ่านให้อาจารย์รันเนี่ยตอบนะคะ
ใช่ครับ อืม
ให้อาจารย์พักดื่มน้ำสักครู่ เดี๋ยวกลับมาค่ะ